จังหวัดสมุทรสาคร หนึ่งในจังหวัดปริมณฑลที่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 30 กิโลเมตร ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนในเขตพื้นที่ภาคกลางตอนล่างของประเทศไทย มีพื้นที่โดยรวมประมาณ 872.347 ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วย 3 อำเภอ คืออำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอบ้านแพ้ว และอำเภอกระทุ่มแบน โดยมีพื้นที่ทางทิศเหนือติดกับจังหวัดนครปฐม ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดกับกรุงเทพมหานคร และทิศตะวันตกติดกับจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดราชบุรี มีประชากรโดยรวมทั้งสิ้นมากกว่า 550,000 คน ลักษณะเด่นของจังหวัดสมุทรสาคร คือการมีลักษณะเป็นภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล มีแม่น้ำท่าจีนที่ไหลผ่านตอนกลางจังหวัด และไหลคดเคี้ยวตามแนวเหนือใต้ลงสู่อ่าวไทยที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร ส่วนพื้นที่ตอนบนในเขตอำเภอบ้านแพ้วและอำเภอกระทุ่มแบน มีความอุดมสมบูรณ์ของดิน และมีโครงข่ายแม่น้ำลำคลองเชื่อมโยงถึงกัน กระจายอยู่ทั่วพื้นที่กว่า 170 สาย จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเพาะปลูกพืชนานาชนิด ส่วนพื้นที่ตอนล่างของจังหวัด ในเขตอำเภอเมืองสมุทรสาครนั้น อยู่ติดชายฝั่งทะเล ยาวกว่า 41.8 กิโลเมตร จึงเหมาะที่จะประกอบอาชีพประมงทะเลเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งและทำนาเกลือ นอกจากนี้ ที่จังหวัดสมุทรสาครยังมีการจัดสรรย่านธุรกิจ อุตสาหกรรมและที่อยู่อาศัยอย่างเป็นสัดส่วน เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของจังหวัดในทุกๆด้าน
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร ที่ตั้งเลขที่ 21/36 หมู่ 9 ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรต้นแบบในการสร้างความสำเร็จให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรด้วยนวัตกรรมการจัดการ พันธกิจ ส่งเสริมเผยแพร่เกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ และสนับสนุนพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ในการเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการองค์กร การดำเนินธุรกิจ การบริการต่างๆ และมีบทบาทในการพัฒนาชุมชน วัฒนธรรมองค์กร โครงสร้างสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครประกอบด้วย สหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้บังคับบัญชา มี1ฝ่ายบริหารทั่วไป มี4กลุ่มวิชาการได้แก่ กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ และกลุ่มตรวจการสหกรณ์ มี2กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ได้แก่ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1ดูแลพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2ดูแลพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบน อำเภอบ้านแพ้ว มี2นิคมสหกรณ์ได้แก่ นิคมสหกรณ์บ้านไร่ และนิคมสหกรณ์โคกขาม สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในความรับผิดชอบของจังหวัดสมุทรสาครประกอบด้วย สหกรณ์จำนวนทั้งสิ้น 50 แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้น 8 แห่ง โครงการสำคัญตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประกอบด้วย 1. ตลาดนำการผลิตและโครงการสำคัญตามนโยบาย 2. ผลการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ 3. ประสิทธิผลของการใช้อุปกรณ์การตลาดปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานรองรับเศรษฐกิจภาคการเกษตรที่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับการสนับสนุนจากกรม 4. ผลสำเร็จของงานส่งเสริมพัฒนางานกำกับดูแล แก้ไขและป้องกันปัญหาของสหกรณ์ในภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตรในระดับพื้นที่ 5. สารสนเทศผลสำเร็จของการสร้างเครือข่ายของงานสหกรณ์ในระดับพื้นที่ แยกเป็นสารสนเทศเครือข่ายของงานสหกรณ์ภาคการเกษตร และสารสนเทศเครือข่ายของงานสหกรณ์นอกภาคการเกษตร 6. งานส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง